เอาอันแห้งๆเล็กๆ
รุ่นหนึ่งสองสามสี่
มาลุ้นนะคะ ติดเตาติดเตา
แบบนี้ไม่ค่อย
เดี๋ยวเราจะย่างบาร์บีคิวกันค่ะ
กระดาษมันไม่ติดด้วยเนี่ย
โอ้เสียดายเตาจะดำไหมเนี่ย ใหม่แกะกล่องเลยนะเนี่ย ทำแบบทำแบบบ้านๆเราเลยแหละ อุ้ยลมนะน้องเจี๊ยบ
ลมแรงเลย
ลมแรง อันนี้ก็ปูเสือรอไว้แล้วค่ะ บรรยากาศในสวนวันนี้มา
โอ้พี่เจี๊ยบเสียนเลย
And they willst du meine Video kommen? Superstar. Superstar in Deutschland.
เอาละไอ้นี่ยังไม่แกะเลย
Come.
แกะแบบไหนนี่
อันนี้ก็เป็นเอ่อ
หญ้าก็ตัดยังไม่เสร็จเพราะว่าเครื่องเครื่องตัดหญ้าพังก่อน
เครื่องพังใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกระท่อมกลางสวนค่ะ ไอพี่ถ่ายเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ในสวน สีฟ้าน่ารักค่ะ น้องแนน บรรยากาศข้างนอกนะคะ วันนี้ มาสวน มาดูบรรยากาศ ตอนนี้สวน ยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ เพื่อนๆก็กำลังชุลมุนติดเตากันอยู่ข้างในนะคะ
เอาตรงนี้ก็ได้หรอกมั้ง แต่ว่ากลัวไม้แห้ง ยังไม่หรอ
เสียงนกร้อง
เออพี่ก็ว่าอยู่นะ
โอเค
นี่ต่อเตาแล้วครับจะย่าง
เอาขยะไปทิ้งก่อนเก็บเก็บเปลือกก่อน
เหมือนบ้านเราเลยค่ะ มี มีกันแบบว่าพวกเรานะ คิดถึงบ้านเราเลย มารวมตัวกันอย่างนี้
วันนั้นอยู่ไหนพี่เจี๊ยบ อลิส kannst du Gabel für
อยู่ที่เขาหมดเลย
Puppe geben? Da.
หนูจะเอาอะไร
Nein, Gabel. Ja. Okay, hat da ist Puppe, da gibt sie, sie heißt Puppe.
So.
อันนั้นไปนั่งจอง <laughs> หมูกระทะแล้วนุ่น
แต่ว่า อันอันอันน้องแนนตัวเองทำมันส้มตำไม่ใส่มันอัน
โอ้ย
ไม่ใส่น้ำตาลเหรอ
น้ำตาล โอ้ย
น้ำตาลมีอยู่แต่อยู่ในถุงไหนไม่รู้เดี๋ยว
แต่ไม่ใช่อันใส่กันไหมคะปกติ
ใส่ใส่ก็ไม่ใส่
ใส่นิดนึง
เออพี่ถามเฉยๆนึกว่าเดี๋ยวมันคนละไอ้นี่คนละสูตร
พี่จะใส่หมดลูกเลยเหรอ
ดีนะที่เบรก ดีนะมีคนเบรก
เออพี่ยังบอกเดี๋ยวคนท้องนั่งเฝ้าหมูกระทะแล้ว เออใช่เตามันจะไหม้เพราะว่าใส่
ปลาร้านะคะปลาร้า
น้ำตาลจ้า
ปลาร้าสองช้อนชา
อ่ะ
อันนี้ปลาร้าเอ่อตัวเหรอต้องใส่ไหม
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใส่แต่น้ำมันก็ได้อ่ะน้ำตา
อันนี้น้ำตาลก็กะปริมาณเอา
เอาไหมช้อนอะมีนะ
นี่เนี่ยเทเนี่ยพอนะ
เออ
พอพอ
อือฮึ มา
แล้วต่อไปก็คือเอาปลาร้าตัว
อ่ะแล้วแต่พี่เลยค่ะ เอาที่สบายใจ
อุ้ยนี่มีกระเทียมด้วยตัวเอง
โอ้เขาทำเองปลาร้าทำเองอืม
เหรอ เราจะใส่ไม่ใส่ดี
ใส่กระเทียมดอง
ใส่ไหมเพราะเมื่อกี้ใส่ปลาร้านั่นไปแล้ว
มีมีของอันนั้นด้วย
มันก็นัว
พี่เพนอันนั้นที่อันในขวดนางฟ้าไม่ได้ทำเอง
ใส่ไปสองอย่างเลยปลาร้า
จ้าใส่สองอย่างจะได้อร่อย
ฮะ
โทรศัพท์อยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โทรกลับ
อ๋อเอองั้นไปเอาไปฮะ
อลิสอลิสอลิสกินส้มตำเป็นไหมคะ
กว่ากาจะหยิบไปให้จบเลย
อลิสกินส้มตำไหมคะ
พอไหมมะนาวอ่ะ
Kann du
โอ้ยใส่ลูกนึงเลยนะ
kann du Papaya essen
มันจะกินไม่ไหวเด็
Nein Kann du scharf essen
ไปใส่เมี่ยงเขาจะใส่ใส่ในน้ำจิ้มเมี่ยง
เออเอาไป เอาเลย อันนี้ออกมาให้เขาเตรียมให้ฝรั่งก่อน
เขาอยู่ไหนวะ เสียงเสียงเนี่ย
อุ้ยเขาซื้อเองไม่สัว ช้อนอะไรโคตรเยอะเลย หันเต้นไปกี่ข้าวหรอซอส
นี่คือ นี่ส้มตำของเรา ตำเองนะคะ ใส่ปลาร้านัวๆมองเหมือนไม่ค่อยเห็นชัดเลย เพราะว่า อันนี้จะตำรากผักชี ใส่น้ำจิ้มปลาค่ะ
โอเค
พอยัง
เอาตามให้ละเอียดเลยพี่มันจะได้ไม่เป็นเส้น
อืมค่ะ
อ่าฮะโอเคอ่ะ
เนาะ
อ่าโอเคปิดก่อนไหนวะถุงน้ำจิ้มอะพี่เห็น
น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มสุกี้ หนู
น้ำจิ้มสุกี้
ที่หนูเอาให้พี่ใส่มา
โอ๊ยเอาใครจะนั่งข้างนี้ก็ได้
เอ อ ถุงเราก็อยู่เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยพี่เขาออกหมดแล้วนะ
นี่ จะเต็มไหมเนี่ย
เมื่อไหร่จะเต็มว่างั้นเด็กยกเทเลยดีไหมเอามามาพี่ยกให้ ยกเทให้ เอาใส่ไว้นั่นแหละ เออมา
มาพูดลาดเดิมมิชงมิดบัส เอ้ยรู้
โอเคมา
อีกมองไอ
เออ ถ้าทำอย่างนี้มันมันไม่ทันหรอก
Aber du kannst nicht mehr zurückfahren.
อ่าพอไหม ระวังมันจะรั่วทางนี้ก็แล้วกัน
เอ้าทำไมไฟมันไม่ขึ้นอะไรเลยหรือว่าเราใส่
อ่ะ
เราเราใส่น้อย
ถ่านน้อย
ใส่ถ่านน้อยไงตอนแรกอะ
เอาไว้นี่แหละ
ปิดฝาไว้หนู
น่าเอาถ่านใส่ไหมยกหม้อขึ้นเนี่ยจะเอาเทให้
ยากเด้
ไม่พูดเล่น
ถ้าได้ภาษาไทยมันจะรู้รส
อันนี้ก็เดือดปุ๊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 ดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้ามีน้ำมัน
Nächstes Bild, geil.
Wenn mein Bruder kommt, ähm,
อันนี้สุกแล้วค่ะหมูกับไส้กรอก
ไม่มีไฮสวัสดีเลยนะ
อ่ะสวัสดีกันบ่อยแล้ว
อร่อยไหม
เรื่อยๆเด้อนี่
โอ้ไม่ไม่อ๋อคนนั้นเข้าได้
แนนไม่เข้ากล้องแนนไม่
แต่แต่ไม่ให้เห็นตัวเด็กนะ
เออไม่เห็นเด็ก
โอ้ยเห็นดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
ต้องถ่ายใหม่ถ้าเห็นเด็กต้องถ่าย
มาทานหมูกระทะกันค่ะ
พูดดัง
อ๋อมาทานหมูกระทะกันค่ะกลางป่ากลางสวน วันนี้ เอ๊ะลืมพี่จะให้เมื่อกี้เขาไปนั่งแล้วไงมากล้องมาไม่ทันจะให้แอนเดย์ถ่ายรูปพี่กับไก่เดี๋ยวก่อนรอบหลัง ว่ามันดำแล้วดูที่เนี่ย
เอามาถ่ายไกลนี่มาจะค่ะ
นั่งเมาส์มอยนั่งเมาส์มอยกันเพลินดูสิเนี่ย ไก่ดำเลยค่ะ
เอาอะไรคะ เอาอะไร
นะเก็บเอาสิพี่เก็บเอาเลย
แต่ว่า
กินเฉย
แต่ว่าคนออกไปก่อนนี่น่ะ ไม่ไม่เกสชน
เขาจะเอาลูกเชอรี่
ๆลูกหนูชอบกินลูกอันเนี้ยหนูรู้
ดูสินี่ลูกอะไร
วันนั้นหนูกินมันเคลื่อนตัวงี้งี้งี้
ใช่ใช่ใช่ถ้าเราชอบอะไรนางจะดิ้นถ้าถ้านางชอบ
มันจะมีการดิ้นที่แบบเราเราจะรู้ว่า
ผิดปกติ
เราจะรู้ว่าอันนี้คือถูกใจอันนี้ไม่ถูกใจไง
อร่อยมาก
โอ้แกจะถ่ายคนเดียว
ฉันจะกิน
อันนี้เคพี่
พอ
ตากล้อง
ต้องให้ต้องให้ ตากล้องถ่ายแล้วจะไอ้นี่ได้ไหม
ของฉันเข้ากล้องได้ สวัสดีค่ะฮัลโหลทุกคน
อันนี้เขายูทูบเบอร์เขาถนัดเนาะ
ไปไหนกันนะสองคน
ไม่ลงทุนเลย
ว่าจะให้อันดีมาดูต้นอันนี้ อืม ไม่ถึงสวนผักหรอกวันเนี้ย
อุ้ยดูดิปลูกเองเหรอเนี่ย
มาถ่ายดอกกุหลาบสวยๆของแนนปลูกเองกับมือ
ต้นนี้ด้วยเหรอ
แนนกุหลาบเนี่ยปลูกเองกับมือ
นี่ดูดิเพื่อนๆเชอรี่ ดู ดูดิน่ากินไหม เดี๋ยวกินให้ดูนะ นี่ หวานด้วยอ่ะ อืม หวานมากเลยอ่ะ ดก โอ้ยดีจังเลยเนี่ยมี มี
คือบิวคือบิวตัวตาเห็นฟัง ตาเห็น
ดูสิเนี่ย ต้นเชอรี่เนี่ยค่ะต้นเตี้ยนะคะเนี่ย ต้นไม่สูง เนี่ยค่ะ ลูกดกหนักจนกิ่งย้อยเลยเนี่ยแล้วต้นเขาก็ไม่สูงด้วยนะคะเนี่ย ต้นเตี้ย
ใบไม่ใช่ใบชาใบปกตินี่แหละ
อันนี้อันนี้มันไปแล้ว
โอเคโอเคแล้วบอก พี่เป็นเรื่องไม่ได้มาถ่ายสวนผักแนนเลย
ถ่ายถ่ายที่
อืม
พี่เพน รีบถ่ายอันเดียวบอกว่าให้จะกลับแล้ว
ดอกไม้สวยมากเลย ดก
ใช่ปีนี้มันตัดถูกช่วง
ดก
ดกมากเลยนะคือตัด
ดกเป็นช่อเลยอ่ะดูดิ นี่มาดูผักคะน้า ปลูกกินเองค่ะผักกันนะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง ที่มีที่นี่ต้องมีบ้านให้ผักนะคะเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยว เวลาหิมะตกหรือลมแรงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพริกบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นต้นมะระนะคะ อันนี้เป็นต้นมะเขือเทศ อันนั้นน่าจะเป็นฟักทองนะคะ ก็จะมีบ้านปลูกไว้เวลา เออหน้าหิมะ มาอะไรอย่างเงี้ย หรือลมแรงฝนตกแรงนะคะ เนี่ยค่ะสวนผักเล็กๆ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะคะ เป็นผัก ต้นพริกกับโหระพานะคะ อันนี้ก็เป็นผักสลัด